เด็กชายแดงกับคันนาและฝันไกล ณ หมู่บ้านชายทุ่งแห่งหนึ่ง มีเด็กชายซื่อแดง ฐานะยากจน พ่อแม่เป็นชาวนาขยัน แต่ขาดโอกาส แดงเป็นเด็กหัวไว รักการเรียน แม้บ่มีหนังสือก็ขีดเขียนใบตอง ฝนตกก็เอาผ้าขี้ริ้วไปบัง เพื่ออ่านอักษรขอมเก่า วันหนึ่ง พระธุดงค์แวะพักใต้ต้นมะขาม พ่อแม่ของแดงนิมนต์ฉันเพลและเล่าว่าอยากให้ลูกได้เรียน พระจึงแนะให้ส่งแดงไปวัดในเมือง เพื่อเรียนบาลีและธรรมะ แดงตัดสินใจบวช พร้อมสัญญาในใจว่า ข้าจะตั้งใจเรียน แล้วกลับมาทำให้พ่อแม่ภูมิใจ วิถีมหาในเมือง แดงบวชเรียนในวัดใหญ่กลางเมือง ต้องปรับตัวกับชีวิตใหม่ พระอาจารย์เข้มงวด เพื่อนร่วมเรียนมีแต่ลูกหลวง ลูกเศรษฐี เขาเคยโดนล้อว่า ไอ้แดงบ้านนอก แต่แดงบ่ยอมแพ้ นั่งท่องบาลีใต้แสงตะเกียงจนดึก อ่านพระไตรปิฎกทุกวัน ในที่สุด เขาก็สอบได้เป็นมหา ได้รับความชื่นชมจากครูบาอาจารย์ และมีผู้ใหญ่ให้ความเคารพ เขากลายเป็นมหาแดงผู้โด่งดัง ได้รับเชิญเทศน์ในงานวัดงานหลวง แต่แล้วคำชมเริ่มกล่อมจิต คำยกย่องเริ่มกล่อมใจ มหาแดงเริ่มเปลี่ยนไปโดยบ่รู้ตัว การเปลี่ยนแปลงเงียบงัน มหาแดงเริ่มแต่งตัวภูมิฐาน ใส่น้ำหอมเจิมจีวร เลือกฉันอาหารดีๆ พูดจาภาษาสูง จนแม้แต่พระด้วยกัน ก็บ่เข้าใจ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง นิมนต์มหาแดงไปอยู่ในคฤหาสน์ พร้อมให้รถม้าส่วนตัว และหนังสือหายากเล่มละทอง ข้าบ่ไม่ใส่ไอ้แดงลูกชาวนาอีกต่อไปแล้ว เขาคิดในใจ และเริ่มปิดประตูอดีต คืนสู่หมู่บ้าน พอได้ข่าวว่ามหาแดงจะกลับบ้านเกิด ชาวบ้านต่างตื่นเต้น ตั้งขบวนต้อนรับ ผูกบายศรี พ่อแม่เตรียมสำรับอาหารพื้นบ้านที่ลูกเคยชอบ แต่เมื่อรถม้าหรูมาจอดหน้าเรือน มหาแดงก็ก้าวลงมาด้วยจีวรพริ้วสะอาด หันซ้ายขวา เหมือนบ่อยากเหยียบพื้นดินเปื้อนโคลน แม่ยื่นข้าวเหนียวกับปลาร้าให้ มหาแดงเบือนหน้าแล้วพูดเบาๆ แต่เสียงแข็ง ของหยาบเช่นนี้ มหาไม่ฉันหรอก ตลอดเย็นวันนั้น บ่มีไผกล้าคุยกับมหาแดง ทุกคำพูดของเขาเป็นบาลีปนคำราชาศัพท์ แม้แต่เวลาสวดมนต์ เขาก็แทรกธรรมะซับซ้อน จนชาวบ้านงงง รุ่งค่ำผู้ใหญ่บ้านพูดขึ้นว่า มหาแดง พวกเราคิดถึงเจ้า แต่เหมือนเจ้ามิใช่คนเดิม มหาแดงหัวเราะ <laughs> โลกเปลี่ยน วิชาต้องสูง ไม่ใช่คิดแต่เรื่องขี้ฝุ่นเช่นชาวนา คำพูดนั่นแทงใจทั้งหมู่บ้าน ครูเก่าเงียบมาเยือน เช้าวันถัดมา พระอาจารย์ที่เคยสอนมหาแดงสมัยเด็ก เดินทางมาถึงโดยบ่บอกล่วงหน้า พระศาลาเดินด้วยไม้เท้า พูดเพียงว่า มหาแดง เจ้าลืมคำที่ข้าเคยสอนหรือไม่ ความรู้มิใช่ไว้เพื่อยกตนข่มผู้อื่น แต่เพื่อก้มลงเข้าใจทุกข์ของคนที่ต่ำต้อยกว่าเรา มหาแดงนิ่งเงียบ น้ำตาเริ่มซึม เหมือนอะไรบางอย่างถูกปลุกขึ้นมาในใจ การสำนึก มหาแดงเดินไปที่หน้าบ้านพ่อแม่ ถอดรองเท้า ยืนเท้าเปล่าบนดินนุ่ม เขาหันไปหาทุกคน แล้วกล่าวว่า ขออโหสิ ข้าคือแดง ลูกชาวนาที่พวกท่านเคยอุ้มลงนา ข้าหลงตัว ลืมบุญคุณ ลืมความรัก วันนี้ข้าขอกลับมาเป็นลูกชาวบ้านอีกครั้ง แม่ของเขาน้ำตาไหลโอบลูกแน่น เสียงชาวบ้านเริ่มปรบมือ กอดมหาแดง ทีละคน บทสุดท้าย มหาแดงคนใหม่ มหาแดงยังเป็นมหา แต่พูดภาษาชาวบ้าน เทศน์ง่ายๆ ฟังแล้วซึ้ง ซอยลูกหลานเรียนหนังสือ ซอยชาวบ้านปลูกผัก ทำโรงเรียนในวัด เขาบ่ได้ยิ่งใหญ่ด้วยคำสรรเสริญ แต่ยิ่งใหญ่เพราะหัวใจที่กลับมาเชื่อมกับคน คติธรรมจากเรื่องนี้ ผู้รู้ที่แท้คือต้องรู้ทั้งทางโลกและทางใจ การยกตนข่มท่าน คือเครื่องแต่งกายของคนลืมตัว จงอย่าปล่อยให้เกียรติ ยศ หรือความรู้ปิดหูใจเฮาจากเสียงเรียกของความเมตตา กลับมาเมื่อใด ก็ยังบ่สาย หากใจเฮายังมีราก